ปี 2565 เป็นปีที่ความมั่นคงของโลกถูกท้าทายจากสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลก ทั้งในบริเวณช่องแคบไต้หวัน คาบสมุทรเกาหลี และจากการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน ซึ่งทำให้ประชาคมโลกได้เห็นถึงยุทธวิธีทางการทหารรูปแบบใหม่ และการนำอาวุธยุทโธปกรณ์ชนิดต่างๆ มาใช้ต่อสู้กัน รวมถึงได้เห็นถึงความสำเร็จของการผลิตคิดค้นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์อันล้ำสมัยซึ่งจะนำพาโลกพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ยุคใหม่ ในการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน รัสเซียได้นำขีปนาวุธนำวิถีคินซาน ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วเหนือเสียง มาใช้โจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศ สนามบิน โรงไฟฟ้า และคลังเก็บอาวุธของยูเครน จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่ยูเครนได้รับอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธพลีชีพบารักคา TB2 จากพันธมิตรชาติตะวันตก และสวิตช์เบลด 300 ซึ่งเป็นโดรนพลีชีพขนาดพกพา รวมทั้งจรวดต่อสู้รถถังเอ็นลอและจาฟลินจากสหรัฐทำให้สามารถทำลายรถถังและยานเกราะของรัสเซียได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้การที่ยูเครนได้รับการสนับสนุนระบบจรวดหลายลำกล้อง MLRS HIMARS และระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ นาซามจากสหรัฐทำให้การรุกเข้าสู่กรุงเคียฟของรัสเซียประสบความล้มเหลว สงครามในยุโรปเป็นแรงกระตุ้นสำคัญให้สหรัฐ จีน รัสเซีย เยอรมนี และทูเคีย เร่งพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อให้ประเทศของตนมีอำนาจกำลังรบที่เหนือกว่าหรือทัดเทียมกับฝ่ายตรงข้าม และเพื่อประโยชน์ด้านการค้า โดยสหรัฐถือเป็นประเทศที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุด ทั้งการพัฒนาอากาศยานในยุคที่ 6 ให้เป็นอากาศยานรบแบบสเตลท์ที่สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์และสามารถติดตั้งหรือบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ อาทิการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ F-35 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit และ B-21 Raider รวมทั้งพัฒนาขีปนาวุธระยะไกล Minuteman III และขีปนาวุธอากาศสู่พื้น Hellfire R9X ที่สามารถเจาะเกราะหนา และสามารถติดตั้งและยิงจากโดรน HQ-9 Reaper ได้ นอกจากนี้สหรัฐให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างขีดความสามารถของหน่วยทหารม้ารถถัง ด้วยการพัฒนารถถังเบาอเนกประสงค์ MPF และรถถังหลัก Abrams X ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญทำให้กำลังทางบกของสหรัฐก้าวสู่ยุคใหม่ และด้วยกระแสโดรนพลีชีพที่กำลังเป็นภัยคุกคามต่อรถถังและยานเกราะ สหรัฐได้เปิดตัว Stryker Leonidas ซึ่งสามารถต่อต้านโดรนพลีชีพด้วยการยิงคลื่นไมโครเวฟแรงสูงขึ้นไปทำลายเป้าหมายในอากาศที่อยู่ในระยะยิง ด้านกองทัพประชาชนจีนมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญคือความสำเร็จในการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ไท 003 ฟูเจียน และในอนาคตกำลังวางแผนต่อเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 4 ที่มีขนาดระวางขับน้ำสูงขึ้น ตลอดจนเรือบรรทุกโดรนและเรือยกพลขึ้นบกบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาอากาศยานในยุคที่ 6 ให้เป็นอากาศยานรบแบบ stealth เช่นเครื่องบินขับไล่ J-20 และการพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 MLRS ซึ่งนอกจากสหรัฐ รัสเซียและจีนแล้ว ทูเคียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่รุดหน้า โดยยุทโธปกรณ์ที่มีความโดดเด่นคือเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับคิซิลเลลมาและระบบป้องกันภัยทางอากาศไฮซาเอพลัส นอกจากนี้ในปี 2566 ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในการพัฒนากำลังรบทางเรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการต่อเรือดำน้ำท่อยิงจรวดแนวตั้ง VLS ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพในปี 2566 ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่มีเนื้อหาสาระเข้มข้นยิ่งขึ้นได้ใหม่ในครั้งต่อไป